สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมฝากกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องพลาดการรับชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องฟรีสไตล์2531 กันด้วยนะคะ ช่องฟรีสไตล์2531 เป็นช่องคลิปน้องใหม่ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ นี่นะคะบ่อหอย อันที่จริงก็ไม่ได้มาทำเป็นบ่อหอยนะคะ คือว่าพ่อจะทำที่รองน้ำฝนนะคะ แต่ว่ามันแตกก็เลยเอามาทำเป็นที่เลี้ยงหอยนะคะ นี่นะคะ หอยโข่ง หอยโข่งปกติจะชอบอยู่ใต้บ่อนะคะ แต่ว่าจับมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ นี่นะคะ หอยขม หอยขมเขาจะชอบเกาะอยู่ข้างๆนะคะ การเลี้ยงหอยของเราเลี้ยงด้วยอาหารปลาดุกนะคะ เราจะให้อาหารเนี่ย 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ก็พอนะคะ เพื่อที่ว่าปลาหอยจะได้กินหมด แล้วก็น้ำจะได้ไม่ต้องเน่าเสียด้วยนะคะ ส่วนต้นไม้ที่เราเห็นเนี่ยก็คือ ต้นใบเตยหอม ผักตบ จอกแหง ข้างใต้บ่อเนี่ยเราจะใส่ใบไม้แห้งๆไปนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้เป็นอาหารของหอยอีกทางหนึ่งนะคะ นี่แหละค่ะบรรยากาศการเลี้ยงหอย ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดถูกใจกันด้วยนะคะ ส่วนใครมีไอเดียเจ๋งๆในการเลี้ยงหอยแบบง่ายๆ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ใต้คลิปนะคะ ส่วนวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ